บ้านหนูอยู่ไกล ออกไปทางทิศเหนือ ขาดคนจุนเจือเอาใจใส่ พ่อหนูทำงานหนักเกินคนจะทนไหว ก็ล้มป่วยไปตามวัยชรา หนูจึงต้องมาเล่าเรื่องชีวิต ที่กรรมลิขิตที่แตกต่างกันไป แม่หนูจากไปด้วยวัยห้าสิบสอง หนูนั่งรำร้องแทบจะขาดใจ พี่สาวอยู่กรุง สุขทุกข์สักเพียงไหน พี่อยู่แสนไกลไม่ส่งข่าวเลย หนูคิดถึงพี่ ใครเล่าเท่านั้นที่ยังทุกข์ทน อยู่บนโลกนี้ จะเดินหลีกหนีปัญหาไปใหญ่ เราเอ๋ย ยังใช่หนูน้อยที่รอบางสิ่งของเธอ พ่อหายป่วย พี่กลับมา อันคนเราทุกคนต้องมีจุดหมาย อันคนเราทุกคนย่อมมีปัญหา ของมีค่าใดๆ ถ้าหากว่าเราต้องการได้มา ไม่มีหรอกนะ จะได้มาอย่างง่ายดาย เพื่อนเอ๋ย ไม่มีทาง คนเราทุกคนอยู่ได้ด้วยฝัน ถึงเธอกับฉันต้องจากกันไกล เส้นทางชีวิตไปกันไม่ได้ ก็ไม่ต้องไป ก็ไม่ต้องเดินด้วยกัน อันคนเราทุกคนต้องมีจุดหมาย อันคนเราทุกคนย่อมมีปัญหา ของมีค่าใดๆ ถ้าหากว่าเราต้องการได้มา ไม่มีหรอกนะ ป่านนี้จะเป็นอย่างไร จากมาไกล แสนนาน คิดถึง คิดถึงบ้าน จากมาตั้งนาน เมื่อไรจะได้กลับ แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นห่วง จากลูกน้อย ที่แม่ห่วงห่วง อยู่เมืองหลวงศิวิไล ไกลบ้านเรา คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่เที่ยงแท้ในอกแม่ สุขเกินใคร อีกไม่นาน ลูกจะกลับไป หอบดวงใจ เจ็บช้ำเกินทน เก็บเรื่องราว วุ่นวายสับสน กับบางคนที่ใจไม่แน่นอน คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่เที่ยงแท้ในอกแม่ สุขเกินใคร อีกไม่นาน ลูกจะกลับไป หอบดวงใจ เจ็บช้ำเกินทน เก็บเรื่องราว วุ่นวายสับสน กับบางคนที่ใจไม่แน่นอน ลืมเรื่องบางคน ไปซบลงที่ตรงตักแม่ อู้ หยุดร้องไห้เถิดที่รัก หยุดพักใจเสียบ้าง อย่าคิดให้มันมากนัก วุ่นรักก็ทำให้ว่าง คนเราก็เป็นอย่างนี้ มีเลวมีดีคลาเคล้ากันไป ปล่อยวางเสียบ้างได้ไหม ไม่งั้นใจของเราจะเจ็บปวด ผ่านมาแล้วก็ให้ผ่านไป ดังสายน้ำที่ไม่ไหลกลับ ตะวันเช้าเมื่อขึ้นพอเย็นก็ดับลาลับอยู่ตรงขอบฟ้า ใจคนอันแค่เท่านี้ ทำไมวุ่นวายเหลือเกิน เรื่องรักทำใจให้เขิน ไม่อยากเดิน ไม่อยากฝันถึงวันข้างหน้า ผ่านมาแล้วก็ให้ผ่านไป ดังสายน้ำที่ไม่ไหลกลับ ตะวันเช้าเมื่อขึ้นพอเย็นก็ดับลาลับอยู่ตรงขอบฟ้า ใจคนอันแค่เท่านี้ ทำไมวุ่นวายเหลือเกิน เรื่องรักทำใจให้เขิน ไม่อยากเดิน ไม่อยากฝันถึงวันข้างหน้า ไม่อยากเดิน ไม่อยากฝันถึงวันข้างหน้า พรุ่งนี้ฉันต้องลาก่อน พรุ่งนี้ฉันต้องจากเธอไป ไม่รู้จะอีกนานสักเท่าไร ยอดดวงใจจะกลับมาเจอ ห่วงเธอที่คงคิดไม่ต่าง ห่วงเธอตอนที่ฉันไม่อยู่ ฝากฟ้าเดือนและดาวช่วยดู ให้เธอรู้ว่าฉันจะคิดถึง เพราะฉันเป็นของเธอ เพราะเธอเป็นของฉัน เพราะเราเป็นของกัน ไม่มีวันจะเปลี่ยนไป สัญญาเป็นสัญญาว่าจะมาพบกันใหม่ จากเพียงตัวฝากหัวใจ ฝากไว้ให้เธอช่วยดูแล ขอบคุณ